ข้อแตกต่างระหว่างคลิปยาวกับคลิปสั้นในมุมมองของสร้างเงินในอากาศ วันนี้สร้างเงินในอากาศแยกเป็นหัวข้อมาให้เพื่อนๆ ห้า ข้อค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่งคลิปยาวมีกำหนดกฎเกณฑ์ที่ตายตัวค่ะ แค่ปฏิบัติตามเงื่อนไขของเขา ก็ผ่านเงื่อนไขการสร้างรายได้แล้ว ส่วนคลิปสั้น ต้องรอให้ได้รับการเชิญจากระบบเท่านั้นค่ะ ถึงจะผ่านเงื่อนไขการสร้างรายได้ แล้วก็ไม่มีใครรู้เลยว่าเขาจะเชิญเรามาเมื่อไหร่เวลาไหน ตรงจุดนี้แหละที่ทำให้เพื่อนๆหลาย ๆ คนเครียด ข้อที่สองคลิปยาวมียอดวิวน้อย ถ้าเทียบกับคลิปสั้น หลายคนถึงชอบทำคลิปสั้น เพราะคลิปสั้นจะหายอดวิวได้ง่ายกว่า มีการเข้าถึงที่ดีกว่า ข้อที่สามคลิปยาวเหรียญจะวิ่งดีกว่าคลิปสั้น ถ้าเทียบกับยอดวิวที่เท่ากัน เพราะว่าคลิปยาวมีเวลาให้โฆษณาเข้าได้มากกว่า ข้อที่สี่คลิปยาวกับคลิปสั้นสร้างเงินในอากาศชอบคลิปแบบไหนมากกว่ากัน สร้างเงินในอากาศชอบคลิปยาวค่ะ เพราะว่าคลิปยาวเหรียญวิ่งดีกว่า แต่ส่วนมากสร้างเงินในอากาศก็จะทำคลิปสั้นค่ะ เพราะว่ามันทำง่าย สะดวก รวดเร็วกว่า นานๆถึงจะมีคลิปยาวออกมาสักคลิปหนึ่ง ข้อที่ห้าคลิปยาวลงตรงนี้นะคะ ลงในช่องคุณคิดอะไรอยู่ ควรมีเนื้อหามากกว่า เก้าสิบ วินาทีขึ้นไป ส่วนคลิปสั้น ลงตรงนี้ค่ะ ริว ควรมีเนื้อหาไม่เกิน เก้าสิบ วินาที เดี๋ยวสร้างเงินในอากาศขอตัวไปทำคลิปก่อนนะคะ ไว้จะแวะมาคุยด้วยใหม่ค่ะ สู้ๆนะคะ สร้างเงินในอากาศเป็นกำลังใจให้เพจเราจะโตไปด้วยกันจ้า